ครับวันนี้ก็ได้อาราธนาหลวงปู่พระมหาศิลานะครับผมเป็นพระผงนะครับ ที่วัดจัดสร้างนะครับอยู่ที่วัดโพศรีสะอาดแกเปะนะครับปีหกสี่ครับพี่พินเพื่อน นะครับ จัดสร้างเมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก็เป็นปีลึกนะครับผม ช่วงหลวงปู่กำลัง ยังไม่ดังนะครับตอนนั้นครับพี่พินเพื่อนครับรุ่นเก้ารวยนะครับผมมาพร้อมตลับนะครับพี่พินเพื่อน มาดูด้านในกันนะครับ นี่ครับมาพร้อมกล่องนี้เลยนะครับวัดจัดสร้างนะครับพี่พินเพื่อน รูปทรง โอ้โห รูปทรงแบบนี้นะครับรูปทรงเป็น เหมือน <laughs> หัวลูกปืนเลยนะครับพี่พินเพื่อนครับเห็นไหมครับ ทรงออก สามเหลี่ยมนะครับสวยสดงดงามมากนะพี่พินเพื่อนครับรุ่นเก้ารวย นะครับ พุทธศิลป์สวยงามมากครับ โอ้ อันนี้ออกเป็น น่าจะเป็นเนื้อว่านนะครับพี่พินเพื่อนน่าจะเป็นเนื้อว่าน ออกสี เทาๆหน่อยนะครับพี่พินเพื่อน ด้านหลังก็จะเป็นรูปเหมือนหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท วัดโพศรีศาสตร์แกเปะนะครับผม วัดโพศรีศาสตร์แกเปะ แล้วก็ด้านล่างก็จะเขียนว่ากสกสก็คือกาฬสินธุ์นะครับนี่ครับเป็นชื่อจังหวัดนะครับพี่พินเพื่อนครับ ตรงกลางก็เป็นชื่อหลวงปู่นะครับผมเป็นพระที่ปีลึกมากนะครับพี่พินเพื่อนครับ พระปีลึกมากนะครับผม มาดูเนื้อในกัน อันนี้วัดจัดสร้างนะครับวัดจัดสร้าง ไม่ใช่ นายทุนสร้างนะครับผมเป็นวัดจัดสร้าง นะครับพุทธศิลป์สวยงามมาก เห็นไหมครับโอ้โหสวยสดงดงาม เนื้อแน่นเปี้ยนะครับผมเนื้อหามวลสารแน่นเปี้ยไม่มีรอยยุบรอยย่นนะครับ ปรีมวลสารได้แน่นดีจังนะครับ นะครับพิมพ์ทรง ปางมารวิชัย นะครับปางมารวิชัย ด้านล่างก็จะเขียนคำว่ารวยนะครับ รวยครับโอ้โหชื่อเป็นมงคลนะครับพี่เพื่อนครับชื่อเป็นมงคลมาก คำว่ารวยนะครับพี่เพื่อนครับ สวยสดงดงาม มาดูด้านหลังกัน ด้านหลังก็จะมีรูปเป็นรูปเหมือนหลวงปู่พระมหาศิลา หลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทนะครับ นะครับ หน้าเหมือนหลวงปู่มากนะครับปีหกสี่ถือว่าเป็นปีลึกมากนะครับพี่บินเพื่อนครับ ตรงสังฆาติก็จะ น่าจะเป็น ชื่อหลวงปู่นะครับผม ครับสอสลากับสอเสือ นะครับชื่อซึ่งเป็น ชื่อย่อของท่านนะครับสิริจันโทนะครับผม ศิลาสิริจันโทนะครับสอสลากับสอเสือ ครับคมชัดลึกนะครับตัวหนังสือ อันนี้ก็เขียนหลวงปู่ศิลา นะครับวัดโพธิ์ศรีศาสตร์แจเปะ นั่นล่างก็กสกาฬสินธุ์ ส่วนยันไม่มีนะครับ ยันไม่ไม่มียันครับรุ่นนี้ครับ ไม่เห็นมียันครับขอบตัดก็สวยนะครับผม ไม่มีรอยยุบรอยย่นนะครับขนาดผ่านเวลามาได้สี่ปีนะครับผม นี่ออกปีหกสี่ ก็เป็นปีที่ลึกนะครับผม นะครับสวยงามตามท้องเรื่อง ครับสวยงามมากนะครับผม วัดโพธิ์ศรีศาสตร์แจเปะ รูปทรงเหมือนกับ กระสุนปืน <laughs> ของลูกปืนเลยนะครับผม ลูกกระสุนปืนครับรูปทรงเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับพี่บินเพื่อนครับสวยงามมาก ไม่ค่อยเห็นนะครับผมไม่ค่อยพบเจอนะครับพระรูปทรงแบบนี้ของหลวงปู่พระมหาศิลานะครับ อ่าครับสีเทา อ่าสวยงามตามท้องเรื่องปีหกสี่ ปู่ศิลาท่านก็สร้างเดี๋ยวนี้ท่านก็สร้างหลายรุ่นนะครับ ส่วนมากจะเป็นลูกศิษย์ลูกหาสร้างนะครับพี่ปินเพื่อนครับส่วนมากจะเป็นลูกศิษย์ลูกหาท่านสร้าง นะครับ น้อยนะครับผมที่ทางวัดจัดสร้างนะครับพี่ปินเพื่อนครับ สวยสดงดงาม มานำไปเลี่ยมกรอบห้อยคอนะครับ ถ้าท่านใดท่านใดสนใจก็ทักมานะครับผม ท่านใดสนใจก็ทักมาได้นะครับพี่ปินเพื่อนครับ หรือจะโทรมานะครับ บางคนก็ add ไลน์ไม่ได้นะครับผม บางคนก็ add ไลน์ไม่ได้ครับผมทำมา คือ ไลน์บางคนก็ add ไม่เป็นนะครับผม ส่วนมากจะโทรมาดีกว่านะครับผมโทรมานะครับทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ด้านล่างนะครับพี่น้องครับ ครับรุ่นเก้ารวยปีหกสี่ นะครับ มาพร้อมกล่องนี้เลย สวยสดงดงามตามท้องเรื่องเอาละครับ อี พี นี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับพี่พินเพื่อนครับสุดท้ายขอให้พี่พินเพื่อนทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ